โอเค ปิ่น ตามคำสัญญาที่บอกว่าที่พี่จะกลับบ้านใช่ปะแล้วพี่จะพาแกไปเดินเล่น กับหมาของพี่ไม่รู้แกจำได้หรือเปล่าเพราะแกเป็นคนที่จำอะไรไม่ค่อยได้ใช่ไหม อ่ะ ไปละ ที่แกว่าเออบ้านพี่มันอากาศมันดีมันดีแหละถามว่าดีไหมมันดีเว้ย แต่ตัวบ้านอะ ยังไม่เสร็จเลยนะ สองปีละ เพิ่งแล้วอยู่ เดี๋ยวพี่จะพาแกเดินเนาะพาแกเดินดู คือลิป มันไม่สีแล้วสิวากูซะทาลิปสติกก่อนถ่ายคลิปเนาะ มันก็เหมือนต่างจังหวัดนั่นแหละ แต่เพียงแต่แบบ มันก็เหมือนอย่างเงี้ยมันก็ต่างจังหวัดเนาะจังหวัดต่าง อารมณ์แบบ ตอนเย็นอะ เดินเล่นกับหมา จริงๆมันจะมี น้ำ ของนี่ มันจะเป็นน้ำ ใช่ไหม มันจะเป็นน้ำมันจะไหลตลอดเกือบทั้งปี แต่ว่าทั้งปีก็ไม่ได้เพราะช่วงฤดูแล้งอ่ะมันจะแห้ง อ๋อ อ๋อสวนนี่เอง เท่าที่นะปิ่นที่แค่กล้องมาไม่นาน อ่าโอเค นี่ ฉันจำได้ว่าฉันเคยถ่ายสตอรี่ตรงเนี้ยนั่ง เล่นน้ำน้ำก็จะไหลอย่างเงี้ยตลอด แต่ก่อนตรงเนี้ยมันเป็น มันเป็นนาแต่ว่าเขาปรับสภาพจนกลายเป็นสวนปาล์มไปละ เนาะเป็นนาเป็นนาไอกระต๊อบนั้นเมื่อสองปีที่แล้วยังไม่พังเลยแต่ตอนนี้คือ พังไปแหละ นี่ บรรยากาศดีป่ะปิ่น ตอนร้อนมันก็ร้อนนะ แต่ตอนที่มันแบบ มันต้องมาเที่ยวน่ะช่วงที่แบบเฮ็ดเข่าอ่ะ เดือนไหนอะ เดือนหกเดือนเจ็ดไหม ก่อนเปิดเทอมอะนะพฤษภานะ ก่อนนักเรียนเปิดเทอมอะปิ่น คือจะสวยมากคือบ้านเราอะ มันก็จะเป็นทุ่งนาป่ะ มันเนี้ยมันก็จะเป็นทุ่งนาเหินวันเฮาเด้ ต่างจังหวัดนะแต่ที่เนี้ยมันไม่ใช่นะตรงเนี้ยมันจะเป็นทุ่งนาแต่ข้างหลังมันเป็นเขาแล้วมันสวย ฉันอยากให้เธอมามาก เห็นไหมปิ่น บรรยากาศตอนเย็นอ่ะมันดีมันดีจริงๆแต่เพียงแต่ว่ามันเรามาไม่ถูกฤดูเนาะ นี่ ที่พี่บอก พอไหลมาก็จะลงเนี้ย เป็นสาย นี่ตรงนี้แหละที่ฉันมานั่งเล่นกับ หมา แบบช่วงที่มันลมลมตก ความต่างใช่ไหม ความต่างของที่นี่กับ กับอีสาน มันก็จืดแฮะ บ้า บื้อสัวหัก กูก็อธิบายฟินอยู่นี่มันเลยสิว่าเข้าใจ ป้า มานี่ ต่ำขากูไม่รู้ เอาใหม่ฟิน ก็คือความต่างของที่เนี่ยกับบ้านเรามันไม่เหมือนกันตรงที่ว่า บ้านเฮามันสิมีหูปู ต่อให้มันแล้งแค่ไหนใช่ไหมตรงไหนที่มันเป็นนามันก็จะมีรูปู เออแต่อยู่เนี่ย ว่าน่ะกูย่างหาเหรอเด้ ว่าสิหาขุดปูกินว่าติแต่มันก็บ่มันดอกมันบ่แม่นหนาที่ว่าหนาหน้านะ ซึ่งมันหาไม่ไม่มีเลยนะ หูปูนะ แต่สิมีแต่หูหนูหูงูอยู่แถวๆนี้ เนี่ย เนี่ยเป็นหู ก็สิขุดคันแท้เขาก็บ่ได้เด้ ขี้งัวเต็มเลยเพราะเขาเลี้ยงงัวกัน แต่สิ่งที่ปิ่นสงสัยก็คือว่า พี่แล้วคลองข้างบ้านพี่อยู่ตรงไหน ถ้าสีเบิ่งคลองตอนเนี้ยมันคือบ่มีน้ำแล้วอะถ้าเธอสังเกตตั้งแต่คลองเนี่ยไอ้คลองเนี้ยมันเป็นคลองที่มันไหลมาจากคลองธรรมชาติจริงๆแบบอารมณ์ลงมาจากเขาอะ เอออารมณ์ลงมาจากเขาใช่ไหมแล้วก็บ้านฉันนะไม่ได้ใช้ประปานะ บ้านฉันนะมันสิมีน้ำที่เขาต่อมาจากเขาดูมาจากเขานะแล้วก็สิไหลตลอดเปิดไหล ไม่เปิดไหลก็ได้ไม่อย่างนั้นก็ได้มันน้ำมันก็สะอาดแต่เมื่อไหร่ที่ฝนมันตกใช่ปะมันก็สีแดงแต่ว่าบ้านหลังเนี้ยเขามี เขามีแบบว่า ทางเก็บน้ำเออ เห็นไหมปิ่น ธรรมชาติมากแกลองนึกภาพดิ ถ้าตรงนี้เขียวเนาะ ตรงนี้เขียวเด้ มีเขา อากาศดีตอนนี้คือ แดดร่มลมตกไปแล้วก็คือเย็น เย็นเย็นมาก เนาะ คือสภาพเนี้ยฉันจะเปิดแบบสาธารณะไม่ได้แต่ฉันก็จะจะแนะนำแก อยากพาแกมาเที่ยวบ้านด้วยเป็นเด้ คนแถวนี้ก็ญาติกันทั้งนั้นอ่ะ ก็เป็นญาติกันทั้งนั้น ยังไม่เรียนต่ำกูอีกนะ ตัวต้นเรื่อง ส้นกูแห้ง นี่เขาเผาอะไรกันไม่รู้ มันแห้งไปหมดละ โอ้ต้องเจ็บคิ้ว โอเคเดี๋ยวฉันพาแกเดินกลับแต่ถ้ามีโอกาสฉันจะพาแกไปเดินอีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นตรงที่ฉันบอกว่ามันเป็นคลองจริงๆแต่มันไม่มีน้ำเนี่ย ไม่ตัวเด้ คือไม่มีน้ำเลยอ่ะ โอ๊ยเสียว มันไม่มีน้ำแบบไม่มีเลยมันหนาแรงอะ ในภาพในหัวแกคงแบบเป็นน้ำตกสวยๆนะ เป็นน้ำคลองท่านใส เมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าพอหน้าแล้งมันไม่มี ไปจะพาไปดูแต่ไม่รู้ว่าจะพาไปดูนี้หรือเปล่าเพราะฉันเดินมานี้ก่อนชุดฉันอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่อไอ้ คลิปหนึ่งไม่ถ่ายมือเดียวกันว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายมือเดียวกัน เอา มาแม่ เขามาข้าม ข้ามข้ามหอม โอเค ย่างกลับบ้านก่อน เพื่อจะไปตลาด โอเคหันนะ ปิ่นเดี๋ยววันนี้พี่จะพาแกไปดูน้ำคลองที่พี่บอกว่ามันไม่มีน้ำจริง จริงๆเพราะมันแห้งมากๆนี่แหละคือเหตุผลว่าหน้าแล้งทำไมฉันไม่อยากกลับมา อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะขี่รถออกไปข้างนอกก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราดูว่าเราจะโดนหมาไล่ไหมเพราะว่าแถวเนี้ยหมาจรเยอะมากนะคะ นี่ทุ่งนาที่พี่บอกว่าอยู่แถวนี้เห็นปะ โอ้เลิศๆนะ แต่ว่ามันไม่ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนเหมือนที่พี่บอกในในช่วงตอนแรกๆอ่ะ เดี๋ยวขอขี่รถแป๊บหนึ่ง โอเคปิ่น ไม่ทำอะไรครับนี้มาจอดในสวนของใครก็ไม่รู้ เขาบ้าๆกูเนาะ ก็รู้จักกันทั้งนั้น เขาเขานาซิบหูจักกูแต่เขาหนาซิหูจักพ่อฉัน ก็คือฉันจะพาแกมาดูน้ำคลองใช่ไหม คลองน้อยรอยรัก แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีเลย ไม่มีจริง เนี่ยเดี๋ยวแค่เนี้ย คลองที่เธออยากให้ฉันพามา เหลือแค่นี้ แต่ว่าเราจะเดินจากฝั่งนู้นนะเดี๋ยวจะไปเดินจากฝั่งนู้นมา โอเคเดี๋ยวไปเดินแป๊บนึง กูงงเหมือนกันว่าที่กูถ่ายคลิปให้มึงดูเนี่ยกูถ่ายไปเพื่ออะไร โปรโมทชนบทบ้านฉันเหรอยังไงวะ อ่ะเราเจอบลูเบอรี่ ก็คือลูกเบะ นี่ ก็ผู้เฒ่าแท้ แต่ว่ากินน่าจะกินไม่ได้ อ่ะ น่าจะใกล้สุดละอันนี้แหละปีน ลูกเบรลูกเบร ลูกเบรจะเป็นผลไม้ที่ มีความ เป็นสีม่วง เออล่าสุดกูโดนโหละเขาโหนก อุ้ยว่ามือไหน แป๊บนึงนะ เก่งโล โอเคค่ะปิ่น น้องปิ่นคะ ตอนนี้พี่ก็เดินลงมา ข้างล่าง โอ๊ย แล้ว อุ๊ยมีบ้านคนด้วย ประเด็นคือแบบมันเป็นหนาแรงกันปะ เวลาตัวอะไรยุกยิกยุกยิกยุกยิกในกอไผ่นะเฮาก็สิห้องหันซ้ายหันขวา ย้าน งูเงี้ยวเขี้ยวขอ อ่ะ เนี่ย ถ้ามาช่วงแบบ หน้าฝนอ่ะ มันก็หนามากอยู่ เพียงแต่ฤดูกาล ทุย เพียงแต่ฤดูกาลนี้ เธอจะให้ฉันเที่ยวอะไร คุณ ซึ่งมันมีแต่หิน เห็นปะ เนี่ยมีแต่หิน หิน ตัวสุดลูกหูลูกตาคุณ แถวบ้านมันจะมีอะไรพี่มีอยู่แค่นี้ ก็ทรงเดียวกันแบบเดียวกันเหมือนกัน ก็คือไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว แต่ถ้าหน้าน้ำมันก็ย้ำเยอะแหละ เข้าใจปะ อ่ะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวฉันจะเดินให้ดูว่าเป็นหินอย่างเดียวนะ เนี่ย นี่คือคลองน้ำ ที่ไม่มีน้ำ ค่ะ นี่คือคลองแถวบ้าน พี่ก็เอ้าพี่ตอนที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะมันอย่างนั้นนี่แมนแต่ตอนกูอยู่นั่น มันมีน้ำคลองอยู่ หน้าฝน ซึ่งดูน้ำ แต่พอเราไปเรียนใช่ไหม ไปเรียนในเมือง อัปเกรด ไปเป็นสาวกรุงเทพ งูปะล่ะ เป็นสาวกรุงเทพเนี่ย เราจะได้กลับบ้านปีละครั้ง เนาะ เพราะส่วนใหญ่เราจะไปอยู่บ้านผู้ชายคนเด้ แมนก็คือเราจะกลับบ้านครั้งคือทำ ทำตามอะไรนะ กูหายใจว่าท่านแมนหรอก ทำตามเอ่อ ความเป็นชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเรา ก็คือมาผ่อนผันทหารว่าไงซะตอนเรียนนะ ก็ต้องมาผ่อนผันทหารปีละครั้ง ตามหมายเรียกไง นั่นแหละคือทำไมถึงได้กลับบ้าน นี่คือเหตุผลของการกลับบ้านเข้าใจป่ะ แล้วการกลับบ้านของเราน่ะ เราจะมาแค่ไม่กี่วัน อาทิเช่นเราผ่อนผันวันที่ห้าเมษาเห็นปะเฮากับสิจองรถวันที่สี่เอ้ยวันวันที่สามแต่มาถึงวันนี้วันที่สี่ผ่อนผันวันที่ห้าบางคนเนี่ยก็จะกลับวันที่ห้าเลยตอนเย็นห้าโมง บางคนก็สิกลับวันที่หกเว้ยร้อน ก็แหละที่ฉันไม่มองกล้องเนี่ยเพราะฉันกำลังมองหาลูกเบรกให้เธออยู่นะ คืออยากกินให้เบิ่งพร้อมอะค่ะ อ่ะ ปิ่น เราเดินกลับเข้ามาในสวนเมื่อกี้ที่ฉันเอารถมาจอดใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ตอนแรกอะ ที่ฉันแพนกล้องให้แกดูตรงนู้นเนาะ มันจะมีต้นเบรที่มันเป็นลูกสีน้ำตาล บ่แม่นลูกสีชมพู แล้วทีเนี้ยว่าสิหาลูกให้เพื่อกินนำ ก็เลยย่างเข้ามาในสวน ของผู้อื่น ก็เห็น ต้นเบร เยอะเลย แต่ประเด็นจะมีลูกให้เธอไหม มันก็อีกเรื่องหนึ่ง มาดูกันว่าเธอจะมีลูกหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ มาดูกันว่าเธอจะได้เห็นตัวลูกของลูกเบรไหม เพราะว่ามันหายากอะไม่ทันนกแหม เนี่ยก็ทันได้สุกอยู่ เป็นแค่ดอกยังไม่สุกเลยเห็นไหม อุ้ยมีอยู่มีอยู่ แต่อุ้ยเมียหมดไหล หมดเยอะหมดเยอะ แต่ว่า ลูก โอ้ยเป็นดอกอยู่เลย โอ้ยปิ่นกว่ามึงบ่ได้เห็นแล้วล่ะ กูเบิ่งแล้วเนี่ย อ่ะโอเคปิ่น หล่อนน่าจะไม่มี บุญวาสนาบุญญาธิการเพียงพอเป็นลูกคุณหนูชาวไร่ ที่จะได้เห็นฉันกินลูกเบร ภาษาภาคกลางไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเหมือนกันนะ ตอนที่อยู่สงขลาเขาเอิ้นว่าลูกเบรลูกเบร แต่นาอยู่ตรังแกก็สอนว่าลูกเบร ต่อไปฉันจะพาไปดูนบ นบก็คือ อิหยังวะ บึงน้ำบ่ ถ้าเป็นภาษาที่แบบเขาแปลคำว่านบมาแล้วเนี่ย ในภาษาของนักประวัติศาสตร์เขาก็จะบอกว่าเป็น อ่างเก็บน้ำ โอเค ไปฮะ ขับรถกันเถอะ โอ้ยตึง ไม่ได้บรรยาย โอ้ยร้อนแท้วะ พี่ก็มาถึงนบแล้ว เนาะ มันเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ เพิ่งกูเพิ่งรู้ว่าสองสามปีที่แล้ว อีหลีเด้ เพราะตอนกลับบ้านครั้งล่าสุดเพิ่งได้มาเที่ยวตอนเมื่อสองปี มั้ง ประมาณสองปีกว่าโดยประมาณ แต่ว่าในแผนที่ Google Map อะ ก็ยังไม่ขึ้นว่าเป็นแหล่งน้ำอะไรนะ น่าจะหลุดจากการสำรวจ ไม่ เดี๋ยวพี่จะพาแกเดิน สักหนึ่งรอบ พอไหม พอแหละ จะเดินมาหนึ่งรอบให้แกเห็นว่า ถ้าเหมือนแกอยู่แถวนี้เนาะ แกก็น่าจะมานั่งวาดรูปอะบ่อย นี่ปิน มีร้านกาแฟสดด้วย แต่ร้านปิด โอเค เดินกันต่อ ถามว่ามันกว้างไหม กว้างอะ กว้างนะ ถ้าแกมาแกก็แบบ เดินชมนกชมไม้ แต่ว่าสินั่งเบิงริมตลิ่งเสียน่าสินั่งบ่ได้ เนี่ย ริมตลิ่งอย่างเงี้ย น่าจะแบบนั่งไม่ได้เพราะว่า มัน slope มาก อุ้ยมีผู้ชายวิ่งมาด้วย เลิศจัง ฉันสวยไหมปิ่น เป็นเด้ อ่า เดี๋ยวจะพยายามเดินให้เร็ว น้ำถึงก็แห้งแห้งไปมากพอสมควร คือถ้าเหมือนกับแกมาช่วงที่ น้ำเยอะก็จะเยอะแบบนี้ แต่ถ้าเหมือนกับเป็นช่วงหน้าแล้งหน่อยๆ มันก็ประมาณเนี้ย มันไม่ได้เยอะขนาดที่แบบ โอ้หลายแท้ อะไรผู้ชายลอยนะพี่ เอาดังบ่ได้เดี๋ยวเขาคนนี้ยินเด้ เขาต้องแบบ ทำท่าพูดไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนาะ เดี๋ยวจะนั่งจะเดินไปนั่งฝั่งโน้น ลมนะ เอ๊ะ แดดมันน่าจะ น่าจะบกพอดี ไม่ใช่สิ คงมันคงจะร่มพอดี เขาเลยจะรู้ว่าเป็นเราเป็นคนไทยกรุงเทพได้นี่ ฉันร้อน เดี๋ยวแกกลับบ้านไปนะปิ่น แกจะต้องถ่ายคลิปวิดีโอที่บ้านมาให้ฉันด้วย แล้วแกก็จะมีปัญหาเดียวกันกับฉันว่า พี่ หนูจะถ่ายตรงไหนดี บ้านหนูมันก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน เห็นปะ แต่ฉันว่าบ้านแกน่าจะมีแหละ แต่ถามว่า แหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆนี้มันมันมีนะ ไอ้เช่นที่แบบเป็นน้ำตกสายรุ้งอะไรเงี้ย แต่ว่าคนในพื้นที่ก็ไปเล่นนะ แต่มันไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าด้วยเหตุการณ์ช่วง ที่มันน้ำป่า ไหลหลากเนาะแกไป search ใน Google ก็ได้ มันก็จะมีข่าวอยู่ที่ว่าฝนตกหนักๆแล้วคนไปเล่นกันอะไรเงี้ย แล้วก็น้ำป่าไหลหลากก็เสียชีวิตไปไปเยอะพอสมควร เนาะ แต่ช่วงนั้นอ่ะฉันไม่ได้อยู่ที่จังหวัดตรัง ตอนนั้นเรียนอยู่ที่จังหวัดสงขลา เป็นสาวสงขลาอยู่เป็นแดนนางเงือก แต่ถ้า มาถ้าแกมาเที่ยวใช่ไหม พี่ก็จะพาแกไป แต่ มันก็บ่มีอย่างอีกอ่ะ เข้าใจปะ แต่ฉันเชื่อว่าแกน่าจะแบบฮู้ฮู้ฮู้อารมณ์นั้นอ่ะ โหได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย คือเธอเป็นคนที่ชอบ อะไรที่มันแปลกใหม่เนาะ เฮ้ยพี่อย่างงู้นอย่างงี้ การละครที่หนึ่ง อารมณ์นั้น จริงๆ โอ๊ยมันก็สิเดินโดนค่ะ เดินเอาหอมเหรอ เปล่า จะเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง มะม่วงเบา ปิ่นมะม่วงเบา เอางานมาจากหลอดซอยกลับไปบ้านวะ ฉันรู้ว่าหล่อนคิดเหมือนฉันเมื่อกี้ เธอคิดเหมือนฉันไหม อีมะม่วงต้นข้างหลัง เดี๋ยวฉันจะเดินวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เด็ด มาติบอ ฉันมาทำดอก ฉันเป็นคนดี โอ้ยกูเมื่อย ตั้งแต่เป็นโควิดมาไม่เคยเดินไกลขนาดนี้ เดินแล้วเดินหอบอะ ครึ่งทางแล้ว โอเคปิ่น ตอนนี้พี่ก็มานั่งอยู่ที่นบเรียบร้อยละ ก็เป็นฝั่งตรงข้ามกับที่เราเดินมาเมื่อกี้เนาะ ฉันว่าเธอน่าจะชอบ แต่ถ้ามันกับ คือมุมที่ฉันนั่งอ่ะมันสวยนะ เออ มุมที่ฉันนั่งมันสวย แต่ทีนี้ฉันจะให้ดู อ่ะฮะ นี่ เธอน่าจะชอบมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นจุดหนึ่งที่เธอสามารถวาง เอ่อ เขาเรียกนะ ขาตั้ง ขาตั้งไอ้ฟิล์ม เขาเอิ้นยังล่ะ ไอ้ที่ผ้าใบที่แกชอบวาดรูปอ่ะ เออ แล้วแกก็มานั่งเนี้ย ลมเย็นๆ อะไรอย่างเงี้ย คือใน ในคลิปอ่ะมันอาจจะดูไม่สดนะ แต่ถ้าเหมือนกับแกมาดูที่เนี่ย ลมมันเย็นมาก ถ้าเราอธิบายทางวิทยาศาสตร์ก็จะบอกได้ว่าไอ้น้ำที่อยู่ในสระเนี่ย มันขึ้นมาใช่ไหม แล้วมันมากับลมทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันเย็นขึ้น เออ อืม เนี่ย ประมาณนี้แหละ โอเค ประมาณนี้แหละบ้านของพี่ก็มีไม่มีอะไรมาก มีอยู่แค่นี้เนาะ ถามว่าถ้านั่งอย่างเงี้ยมันก็ชิล มันก็ชิล เออ มันก็สามารถที่แบบ พักผ่อนหย่อนใจได้ตอน ตอนเย็นนะเนาะ ไม่รู้ว่าแถวบ้านแกมีหรือเปล่านะ อันนี้บ่ได้ขิงนะ คือแบบอยากอยากฮู้คือกันว่าแถวบ้านที่เธออยู่อ่ะ เป็นบ้านของเธอเลยสินะ บ้าน ที่อยู่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่อยู่ศรีสะเกษบ่ อยู่ไสล่ะ สุรินทร์บ่ หรืออยู่ไสบ่ เอาล่ะไปที่นี่ กูจำบ่ได้แต่มันสิว่าน้อยใจกูซะ กูว่า เนาะ <laughs> ก็นั่นแหละ ประมาณนี้ แล้วก็มีอยู่คลิปคลิปหนึ่งมั้งที่เราไปดู เขาเป็นคนจังหวัดตรังเหมือนกัน เป็น เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหม ติ๊กต็อกเกอร์ อะไรเงี้ย เขาพูดถึงชีวิตชนบทของเขา คือตัวเขาน่ะ เขาอยู่ในเมือง อืม ก็คือเขาเป็นคนเมืองคนหนึ่งเลย อารมณ์ อารมณ์เป็นคนเมืองอ่ะ ทีเนี้ยแบบเราก็ไปดูคลิปว่า เออ คำว่าชนบทของเรามันต่างกันใช่ไหม อะไรเงี้ย พอเราเห็นว่า บางครั้งชนบทมัน มันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นอะไรเงี้ย ในจุดที่เขาอยู่มันเป็นจุดที่สามารถบอกได้ถึง ความทันสมัยแล้วก็ความแบบความโลกยุคใหม่มากกว่า เข้าใจปะ แต่สิ่งที่พี่อยู่คือธรรมชาติจริงๆ แล้วเป็นแบบชนบทจริงๆอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ได้จะบัฟเขานะแบบ อ๋อ นี่คือแบบมันอยู่ที่ความ ในความคิดของแต่ละคนเนาะ ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย อืม
ก็เดี๋ยวนุ่มปัง
โอเค ปิ่น <laughs> ก็คือฉันอะ เดินไปสวนข้างๆทางนี้ เห็นปะ สวนนี้ พยายามเดินหาแกนะ ตั้งแต่สวนในสวนนู้น ถึงสวนข้างใน เนาะ เออ นะคะ ก็หามาได้อะไรแล้ว ลูกเบร เนี่ย มันจะเป็นรอยแตกๆ ไม่โฟกัสอีกแล้ว อืม มันจะเป็นรอยแตกๆ ถ้าเราบีบมาใช่ปะ ช่วงฝนตกๆ หรือว่าถ้ามันมีน้ำอ่ะ มันก็จะเป็นสีๆ นี่ เป็นสีๆ เห็นปะ เออ เห็นละ เนี่ยกูยากเหรอยากมั้ง